ดังให้กับต้น AF ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้
ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนไหมครับ หรือว่าโอเคครับ
อยู่อยู่ค่ะ อยู่อยู่นานๆได้ไหมโอ้โหเพลงเก่ามากนะคะ เอาวันนี้นะคะต้นนะคะ AF ก็มามอบความสุขผ่านเสียงเพลงนะคะรวมไปถึงนะคะกับศิลปินจากทาง AF อีกทั้งสองท่านนะคะขอเสียงปรบมือให้กับตี๋ AF และพลอยใสด้วยค่ะเดี๋ยวเชิญมาด้านหน้ากันนิดนึงนะคะเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอาล่ะวันนี้นะคะศิลปินจากทาง AF นะคะก็ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะกับ HugForHope นะคะ เป็นไงมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่ะใครก่อน
พี่ใหญ่
ต้นก่อน
ก็รู้
โอ้โห
อ่า
ผมน้องเล็กอะ
รู้สึกดีใจเหมือนกันครับ
โอ้น้องเล็กเหรอ
เพราะว่าอ่าวันนี้ได้ทราบมาว่าเราจะระดมทุนไปช่วยเหลือที่โรงพยาบาลเด็ก
ใช
ซึ่ง่ก็ปัจจุบันนี้ก็คือมีเด็กที่ป่วย แล้วก็ต้องการการรักษาเยอะมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ได้ช่วยเหลือน้องๆเนี่ยก็จะรู้สึกดีมาก วันนี้ก็ดีใจมากครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะ
ครับเอ่อผมกับโรงพยาบาลเด็กเนี่ยก็เอ่อจริงๆ ทุกปีวันเกิดผมนะฮะก็จะมีทำบุญ
ค่ะ
กับครอบครัวแล้วก็บรรดาแฟนคลับผมอยู่แล้วเอ่อทำกับโรงพยาบาลเด็กมาประมาณ 4 ปีแล้วฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปีนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำอีกในช่วงวันเกิดผมในช่วงประมาณเดือนกันยา
อืม
นะครับก็ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่คอยช่วยเหลือเด็กๆที่เขาเอ่อด้อยโอกาสนะฮะแล้วก็เอ่อน้องๆที่เขาป่วยเพราะว่าเขาถือว่าเป็นอนาคตของชาตินะยังไงก็รู้สึกดีครับ ก็อยากจะขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยที่มาในวันนี้นะครับมาแล้วก็มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญช่วยเหลือน้องๆกันนะครับ
ค่ะ
รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณโรงพยาบาลเด็กด้วยนะครับขอบคุณมากด้วยนะครับ
ค่ะอะไรกันแล้วพี่พลอยใส่แล้วค่ะ
ค่ะฮัลโหลค่ะส่วนบริษัทก็วันนี้ดีใจรู้สึกเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันที่ได้มาช่วยโรงพยาบาลเด็กนะคะ ที่ขาดเครื่องมือแพทย์ แล้วก็เมื่อกี้ก็เห็นหลายหลายคนเนี่ยร่วมกันบริจาคกันเยอะๆเลยแล้ววันนี้วันที่สามแล้ววันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็บริจาคมากน้อยไม่สำคัญก็อยากให้ทุกคนร่วมกันช่วยกันนะคะ
ค่ะนะคะต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะอ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะ ให้ทั้งสามท่านได้ฝากผลงานของตัวเองแล้วกัน อัปเดตผลงานของตัวเองนิดนึง
อ่ะพี่ใหญ่ก่อน
โอ้น้องเล็ก
เออ
ค่ะแหมรู้สึกว่าจะให้คนอื่นเป็นพี่ใหญ่ตลอดเลยนะอ่า
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์ละกันค่ะ ก็จริงๆวันนี้เอ่อมีภาพยนตร์อบาโบเกี่ยวกับกรุ๊ปเลือดค่ะ ก็เป็นสภาของสภากาชาดค่ะ ที่พลอยใสแล้วก็พี่ตีเล่นด้วยค่ะ แล้วก็เห็นว่าจะไม่มีแค่ลงภาพยนตร์อย่างเดียวจะมีออนไลน์ด้วย ก็เดี๋ยวฝากติดตาม
อ่ะเป็นเป็นยังไงลองลองลองบอกพี่ๆทุกคนว่ายังไงบ้าง
ค่ะก็
เป็นการกุศลเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็เป็นเอ่อเป็นเหมือนภาพยนตร์สั้นสี่เรื่องค่ะ เป็นสี่กรุ๊ปเลือดที่เกี่ยวกับเอ่อการบริจาคเลือดให้ทุกคนมาร่วมบริจาคเลือดแต่ว่าผ่านการดูหนังค่ะ เป็นภาพยนตร์ดีๆ ที่อยากให้ทุกคนมาร่วมดูกัน
อ่าก็คือจุดประสงค์สำหรับเรื่องนี้ก็คืออยากให้ทุกคนบริจาคเลือดกัน เพราะว่าการที่จะได้มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเงินซื้อไม่ได้
อ๋อ
ใช
ค่ะ
นะครับต้องเอาเลือดมาแลก
่ ต้อง ใช่
นะครับ โดยการไปบริจาคเลือดแล้วก็เอาเอาใบเขาเรียกว่าใบอะไรนะ
อืม
ไปประจำตัวเหมือนเออเวลาไปบริจาคเลือดค่ะ จะมีเลขอยู่ก็เอา
อ่า
ค่ะ
เลขไปแลกค่ะ แต่
และ
อืม
จริงๆวันนี้วันสุดท้ายแล้วแหละ
อ่าวันสุดท้ายยังดูทันนะครับที่พารากอนนะฮะพารากอน
ที่ที่เข้าโรง ค่ะ พารากอนซีนีเพล็กซ์ค่ะแต่ว่าจะมีออนไลน์ด้วยค่ะ
ใช่ หรือว่าถ้าถ้าไม่ได้ดูก็อยากให้ไปบริจาคเลือดกัน
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยสภากาชาดขาดเลือดอยู่ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับผมไงก็ช่วยๆกันแล้วกัน
ค่ะ
อ่ะขอฝากผลงานอื่นก่อน
อ่าแล้ว
อ่ามี
อ่า
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตนะคะ A12 ค่ะ The Phenomenon ก็วันเสาร์นี้วันที่ 5 ค่ะ ก็อยากใครที่รัก AF นะคะ อยากดูพวกเราก็ฝากไปดูกันด้วยนะคะที่ Asiatique ค่ะวันที่ 5 นี้ค่ะ
ค่ะ อ่ะตีนะคะ
ครับของผมนะฮะอ่ารายการยองยองซอยนะฮะเป็นรายการที่เอ่อทำกับพี่กอล์ฟเบญจพลนะครับเป็นรายการที่ไปชิม
อืม
ไปกินตามตรอกตามซอกตามซอยอาหารอร่อยๆมากมายนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะมีแต่ละเทปจะมีบรรดาพริตตี้สวยๆ น่ารักน่ารักนะครับมาร่วมรายการให้พวกผมเออจริงๆ
ค่ะ โอ้
ผมไม่ได้อยากทำหรอกพี่กอล์ฟเขาชวนผมไป
ดูหน้าตานี่ใช่
เพื่อหน้าที่การงานนะฮะต้องไปแทะโลมนิดหน่อย
อ๋อ อ๋อ
นะครับ ก็
นะ
ฝากดูนะครับ รายการยองยองซอยทาง YouTube Channel Search เลยนะฮะ แล้วก็เอ่อตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะมีโปรเจกต์อ่าเป็นซีรีส์ของทางสิงคโปร์นะครับ ร่วมกับทางประเทศไทยนะครับทำซีรีส์ขึ้นมาเรื่อง
โอ้
The Missing นะครับก็เป็นเหมือนมาเฟียข้ามชาติ
อืม เล่นเป็นมาเฟียข้ามชาติเลยนะ
ประมาณนั้น
อ่านะต้อง
นะฝากติดตามฝากติดตามครับ
ติดตามกันได้นะคะเอามาที่ต้นค่ะ
ได้ครับของต้นตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะมีซิงเกิลเพลงนะครับชื่อเพลงเปล่าออกมานะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามไปด้วยจะออกพร้อมกันวันที่ 4 สิงหาคมนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยสามารถฟัง premiere ได้แล้วที่ JOOX นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีเพลงประกอบละครช่อง 7ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะเอาละค่ะและนี่ก็คือนะคะศิลปินจากทาง AF ค่ะที่มาร่วมกิจกรรมนะคะกับ HugForHope ค่ะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะ คุณสันติสาธิพงศ์ค่ะ กรรมการโครงการ 84 พรรษามหาราชินีค่ะ ขึ้นมามอบของที่ระลึกให้กับศิลปินจากทาง AF ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเชิญค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากศิลปินจากทาง AF แล้วนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้อีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะ จะได้พบเจอเจออย่างแน่นอนนะคะ เห็นป้ายไฟมาแล้วนะพบกับใครคะเออนะ ได้พบแน่นอนกับคุณไม้พัชรเดชนะคะ แล้วก็ยังมีศิลปินนะคะ คุณออมสุชาแล้วก็พี่หนิงปณิตาด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนะคะ ความสุขดีๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะศิลปินจากทาง AF ขอเสียงปรบมือให้กับตีต้นและพลอยใสด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เอาล่ะนะคะ ผ่านไปแล้วค่ะกับศิลปินที่มาส่งมอบ.